สตังรู สตังรูป้านาถก็รับซื้อนะคะ สตังรูทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ค่ะ สตังรูชนิดราคา 5 สตังค์ 10 สตังค์ 1 สตังค์ ครึ่งสตังค์ ครึ่งสตังค์ก็มีนะคะ ตังรู คุยกันถึงเรื่องสตังรูครึ่งสตังค์ก่อน ปี 80 ในช่วงสมัยปีพ.ศ. 2480 ในสมัยนั้นนะคะ เกิดของข้าวของขึ้นราคาสูงมาก ราคาสินค้าของแพง ประชาชนเดือดร้อน ข้าวของแพง ช่วงสงครามแหละค่ะ แล้วพอดีว่ารัฐบาลเขาก็มีนโยบายนะคะ อยากให้สินค้าราคาปรับให้ต่ำลง เขาจึงออกอุบายเนี่ยค่ะ ด้วยการผลิตเหรียญครึ่งสตางค์ ปกติเขาจะมีแค่ 1 สตางค์นะคะ ทองแดง 1 สตางค์ รัฐบาลจึงได้ผลิตเหรียญครึ่งสตางค์ออกมาเพื่อที่จะได้ว่าเอาครึ่งสตางค์ไปซื้อของได้ ของจะได้ถูกลงมาให้เหลือครึ่งสตางค์อะไรประมาณนี้ แต่ปรากฏว่าพิมพ์ออกมาแล้วนะคะ ผลิตเหรียญนี้ออกมาแล้ว เหรียญนี้ออกไปซื้อของอะไรไม่ได้เลย เพราะของเขาไม่ได้ลดตามค่าเหรียญ เพราะฉะนั้นเหรียญครึ่งสตางค์เราจึงไม่เห็นใช่ไหมคะ ไม่เห็นในท้องตลาดทั่วไปไม่มี ด้วยความที่ผลิตมาแล้วแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะ เหรียญครึ่งสตางค์ส่วนมากเลยจะไม่ผ่านการใช้งาน มีเหรียญเนี่ยที่ผ่านใช้มาปนมา น้อยมากค่ะ ที่เหรียญครึ่งสตางค์จะผ่านการใช้งานแล้วก็สึกค่ะ ส่วนมากที่ป้านาถได้มาเหรียญครึ่งสตางค์แทบจะไม่ผ่านใช้เยอะมากนะคะ ที่ไปที่มาของเหรียญครึ่งสตางค์นี่แหละค่ะ เสน่ห์ของนักสะสมที่สะสมเหรียญทั่วไปก็จะมีแบบนี้ ทุกเหรียญจะมีประวัติเรื่องราวบอกเล่าหมดเลยนะคะ เหรียญครึ่งสตางค์ผลิตมาเพื่อที่จะให้สินค้าลดราคา แต่ปรากฏว่าผลิตออกมาแล้วใช้ไม่ได้ สินค้าไม่ได้ลด แล้วก็มาเนี่ยเหรียญดีบุก อันนี้ก็ของรัชกาลที่ 8 เหรียญดีบุกนี่ก็คือ อันนี้ 10 สตางค์ด้วยเนี่ย เหรียญดีบุกเนี่ยที่ผลิตเหรียญดีบุกออกมาเพราะว่าด้วยความที่ปกติเลยเราจะผลิตจากทองแดงและก็นิกเกิล แต่ช่วงนั้นเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพาทำการค้ากับต่างประเทศไม่ได้ เราหาสินค้าที่หาวัสดุที่จะมาผลิตเหรียญนะคะ หาไม่ได้ จึงต้อง คือเหรียญจำเป็นต้องใช้อะเนาะ หาวัสดุไม่ได้ แต่จำเป็นต้องมีเหรียญ ต้องมีเงินตราใช้หมุนเวียน รัฐบาลเขาก็จึงต้องหาวัสดุอะไรก็ได้ที่มาทำขึ้นทำเหรียญผลิตเหรียญ จึงได้ดีบุก เอานำมาผลิตแล้วก็กลายเป็นแบบที่เห็น ตามที่เห็นนี่เลยค่ะ สภาพนะคะ ดีบุกเขาไม่ทนต่อสภาพความร้อน ไม่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ ไม่ทนทุกสิ่งอย่าง เขาจึงกลายเป็นเหรียญที่แบบที่เห็น เหรียญดีบุกที่สวยๆ สภาพดีน้อยมากที่เราเห็นที่นักสะสมจะมีเก็บนะคะ จะน้อยมาก ส่วนมากก็จะผุ เป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ อย่างเช่นให้ดูสวยๆ อันนี้ก็จะเป็นดีบุกนะคะ เป็นเหรียญดีบุก แต่สภาพเขายังดี อันนี้ที่ขาวๆนี่คือประหลอดค่ะ ประหลอดเคลือบ ถ้าประหลอดเคลือบยังอยู่ขาวๆแบบนี้ถือว่าสภาพดีนะคะ ใช้ได้น่าเก็บสะสม แต่ถ้าประหลอดขาวๆเคลือบนะคะ หลุดเขาก็จะอยู่ในสภาพนี้ค่ะ ใช้เป็นนานๆสักพักหนึ่งใช่ไหมคะเขาจะเป็นแบบนี้ เหรียญนั้นก็เช่นกัน ถ้าใช้ไปแล้วนะคะ สักพักหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เหรียญดีบุกเนี่ยค่ะ ปกติจะเป็นนิกเกิลแล้วก็ทองแดงเนี่ย อันนี้ทองแดง ทองแดงชนิดราคา1สตางค์นะคะ เหรียญสตางค์รู อันนี้รอสอพศค่ะ2472เห็นไหมคะ2472อันนี้ยังจะมาเป็น80อันนี้ก็เป็นพศ2478 2478นี่เป็นพศ2472เนี่ย2480เนี่ยเป็นปีที่ผลิตในประเทศไทย เป็นเหรียญที่ผลิตในประเทศไทยครั้งแรกเลย2480เพราะฉะนั้นเหรียญ2480นี่จะมี การปั๊มผิดพลาดเยอะมากอันนี้เหรียญพศ2478 2480เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญที่ ผลิตในประเทศไทย นี่จะเป็นเหรียญรัชกาลที่7ก็จะมีเหรียญเงินด้วยนะคะ เหรียญเงินของเหรียญเงินหมายถึงตังรูนะคะ เหรียญเงินจะมีชนิดราคา5สตางค์10สตางค์และ20สตางค์ค่ะ สตางค์รูเงิน อันนี้จะเป็นดีบุก อันนี้นิกเกิลและทองแดงค่ะ อันนี้ดูเหรียญนี้แล้วเก็บไปก่อนเนาะมาดูเหรียญอื่น ดูเหรียญนี้ อันนี้เหรียญเงินจริง อันนี้เหรียญเงินแล้ว นะคะ เหรียญเงิน อันนี้รัชกาลที่5รัชกาลที่9ที่9รัชกาลที่5รัชกาลที่5พศ2รัชกาลที่6พศ2460เหรียญรัชกาลที่6ชนิดราคา1บาท เหรียญนี้จะเป็นมีพระบรมรูปแล้วเขาจะเรียกกันเหรียญว่าเหรียญ พระบรมรูปอัยราพต รัชกาลที่6ก็จะมี3ชนิดราคามั้งนะใช่เหรียญเงินมี3ชนิดราคามี25สตางค์ ไม่ใช่ค่ะขออภัยไม่ใช่คำว่า25ใช้คำว่า2สลึง มีเหรียญ2สลึง2สลึง1สลึง1บาท อันนี้ค่ะ1บาทอันนี้เหรียญรัชกาลที่5เหรียญรัชกาลที่5ตราแผ่นดิน เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแรกที่มีพระบรมรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านเหรียญก่อนหน้านี้ จะไม่มีตราสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านจะเป็นรูป ช้างพาน ช้างในพระแสงจักรแล้วก็พาน ด้านนี้จะเป็นช้างในพระแสงจักรด้านนี้จะเป็นพาน ตราสัญลักษณ์ของประจำพระองค์ เราจะเรียกเหรียญว่าช้างพานแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเหรียญมาปรับเปลี่ยนเป็นเหรียญที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ละพระองค์เริ่มต้นจากเหรียญนี้เลยมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะเหรียญที่มี ก็เรียกกันง่ายๆว่ารูปในหลวงอยู่หน้าเหรียญนะเนาะประทับอยู่หน้าเหรียญค่ะเริ่มจากอันนี้รัชกาลที่5แล้วก็มารัชกาลที่6แล้วก็ต่อด้วยรัชกาลที่7ที่8ที่9อันนี้ก็ที่8แล้วก็ที่9อันนี้จะเป็นเหรียญเงินนะคะเหรียญเงินชนิดราคา10บาทเท่านั้นเองค่ะเหรียญเล็กนิดเดียวนะคะชนิดราคา10บาทแต่มูลค่าซื้อขายกันนะปัจจุบันก็100บาท เหรียญเงินรัชกาลที่9วาระ รัชดาคือครองราชย์ครบ25ปีนะคะเขาก็จะ ตั้งชื่อว่าเป็นปีรัชดาครองราชย์ครบ50ปีจะตั้งชื่อปีนั้นว่าเป็น ปี กาญจนาจะประมาณนั้นจะมีรัชดากาญจนา อะไรละมังคลา โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะนะลองไปศึกษาดูสนุกค่ะสนุก มีความรู้มีความสนุกมีความบันเทิงแหละนะคะสะสมเหรียญแล้วก็มาอันนี้เหรียญเงิน เหรียญเงินที่ระลึกเหรียญรุ่นนี้จะเยอะแล้วค่ะอันนี้จะเป็นเหรียญหน้าเหรียญ150บาท150บาทในสมัยนั้นเงินเขาราคาเขาไม่สูงใช่ไหมคะผลิตเหรียญอันนี้น่าจะ22กรัม22กรัม150บาทถ้าเป็นปัจจุบัน22กรัมนี่ก็จะต้องตกประมาณ800บาทโดยประมาณถ้าเขาผลิตเหรียญนะก็จะเป็นหน้าเหรียญก็น่าจะเป็นประมาณ800บาท แต่ช่วงนั้นที่เขาผลิตหน้าเหรียญ150บาทก็ด้วยความที่ ราคาเงินไม่สูง เห็นไหมคะเนี่ย10บาทยังมีเลย หน้าเหรียญ10 บาทเนื้อเงิน แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะหน้าเหรียญ20 บาท คือเหรียญเงิน3รอบอะ3รอบพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่9เหรียญ20 บาท อันนี้หน้าเหรียญ20 บาทเหรียญ3รอบนั้นน่ะยิ่งถูกหนักเลย น้ำหนักก็จะประมาณนี่แหละค่ะ22 กรัมโดยประมาณ นะคะท่านใดต้องการขายนะร้านป้านาถอยู่ตลาดไทยคลองถมนะคะตลาดไทยคลองถมเป็นตลาดนัด จะมีเฉพาะวันอังคารกับวันพฤหัส2วันเท่านั้นค่ะตลาดนัดตลาดไทยคลองถม ต้องการขายเหรียญต้องการพูดคุยปรึกษามาหาป้านาถได้เลยค่ะที่ตลาดไทยคลองถม วันอังคารและวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึง3 ทุ่มหลายคนถามว่าทำไมวันอื่นเจอที่ได้ที่ไหนวันอื่นเจอไม่ได้นะคะเพราะป้านาถมีเป็นตลาดเขาเป็นตลาดนัดเขาจะมีแค่2วัน วันอังคารกับวันพฤหัสเท่านั้นวันอื่นๆคือป้านาถไม่ได้อยู่กับที่อะค่ะ นัดไม่ได้เพราะว่าถ้าคนที่จะไปหาที่บ้านนี่ก็อาจจะไม่เจออาจจะไม่ได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเจอกันที่ตลาดไทยคลองถมถ้าอยู่ไกลมาไม่สะดวกก็วิธีขั้นตอนการติดต่อไปได้ก็ให้ไว้แล้วเนาะ เพิ่มเพื่อนมาถ่ายรูปส่งมาให้ดูนะคะส่งของมาของถึงโอนเงินทันที